สวัสดีครับจากเถ้าแก่คลองถมสังคมของการแบ่งปันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราตามไปดูคลิปต่อไปเลยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ออกความรู้วันนี้ไปต่อเครื่องเสียงนะครับ ในช่วงสงกรานต์นี้นะครับ ไปเลยครับผม
เครื่องเสียงรถยนต์มันมีอยู่2ระบบนะครับ อันที่1ก็คือระบบไฟฟ้านะครับ ระบบไฟฟ้าเดินไปข้างนึงนะครับ ที่มาจากแบตเตอรี่นะขั้วบวกแบตเตอรี่ขั้วลบแบตเตอรี่ขั้วลบมันจะลงไปที่กาวของพรมขั้วบวกก็เดินไปตามสาย เรามีหน้าที่เดินสายขั้วบวกไปนะครับผม อีกฝั่งหนึ่ง ก็เป็นเรื่องของสัญญาณ เพื่อนต้องแยกให้ออกก่อนนะครับ สัญญาณนะครับ สัญญาณมันมาจากไหน มันมาจากเจ้าวิทยุเรานี่ครับเป็นตัวกำเนิด นี่นะครับ วิทยุเราเป็นตัวกำเนิดนะครับ พอวิทยุเนี่ยมันให้เพื่อนดูทำไมมันต้องเกิดชุดขยายขึ้นมา เพราะว่าวิทยุตัวนี้มันตัวเท่ามดเนี่ย มันไม่สามารถขยายลำโพงใหญ่ๆได้จำนวนเยอะๆได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าหลักการเรานะครับ เราจึงมีเจ้าแอมขยายมาขยายให้มันดังขึ้น โดยข้างนี้เป็นสัญญาณเสียงที่มาจากฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปล่อยสัญญาณไปรวมที่ปี ปีทำหน้าที่ขยายสัญญาณให้แรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เพื่อที่ส่งต่อไปให้แอม สองตัวนะครับ โดยแยกออกจากกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้อีกทีนึง ให้เพื่อนเข้าใจหลักการมันก่อน ทีนี้เราจะไม่งงแล้ว บางคนยังถามผมอยู่เลยว่าเถ้าแก่ครับปีนี่มันขยายดอก10นิ้วได้ไหม ผมใส่ปีตัวเดียวแล้วผมซื้อดอก10นิ้วมาลงได้ไหม อันนี้มันบ่งบอกเลยครับว่าเพื่อนยังไม่เข้าใจว่าปรีมันไม่ได้ขยายสัญญาณนะครับ มันทำหน้าที่แค่ ขยายเสียงจากวิทยุต้นกำเนิดเบื้องต้นนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับ สัญญาณเนี่ยมาจ่อที่ปีจากปีเนี่ยมันก็ยังมีความไม่แรงพอถูกไหมครับ มันก็เลยต้องใช้ไฟข้างนี้แหละครับ มาทำวงจรเสมือน นะครับ สร้างสัญญาณเสมือนก็คือเจ้าแอมตัวนี้แหละ ถ้าเราไปเรียนลึกๆอิเล็กทรอนิกส์เราจะเข้าใจว่าแอมทำหน้าที่ที่มันขยายดังเพราะอะไร สัญญาณข้างนี้มันบอกว่าเป็นสัญญาณเบอร์1สูง10เซนติเมตรสมมุตินะครับ เป็นสัญญาณเบอร์1มีความสูง10เซนติเมตรตัวสูงเท่ากับ10เซนติเมตรตัวคนนะผมจะอธิบายเข้าใจ นะครับ สัญญาณมันไปจ่อเข้าแล้วตัวสูง10เซนติเมตร แต่แอมตัวนี้มันบอกว่าดึงไฟจากข้างนี้มา ให้สูง100เซนติเมตร พอ100เซนติเมตรปุ๊บมันก็เลยมีความแรงพอที่จะไปขยายลำโพงให้ดังนั่นเองอันนู้นก็เหมือนกันเห็นไหมอันนั้นให้เพื่อนเข้าใจอันนี้ก่อนว่าข้างหนึ่งเป็นข้างของสัญญาณวิ่งไป ข้างหนึ่งเป็นข้างของไฟวิ่งไปเลี้ยงแล้วทำวงจรเสมือนในตัวให้มันดังขึ้นนั่นเองเพื่อนต้องแยกอย่างนี้ก่อน ทีนี้ไอคนที่ไม่แยกเนี่ยที่ต่อกันไปพันละนัวแล้วมาถามเถ้าแก่ว่ามันวีดเนี่ยก็คืออย่างนี้แหละครับ มันเข้าไปในสายสัญญาณเราต้องเดินแยกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับถ้าคุณจะเดินกลางคันเกียร์ไปเลยก็กลางคันเกียร์รถนะครับในกรณีรถเก๋งนะ หรือรถกระบะก็ได้แล้วแต่กระดูกหูว่าผมเรียกไม่ถูกสันตรงกลาง แล้วก็แยกไฟไปข้างหนึ่งแยกสัญญาณไปข้างหนึ่งนะครับนี่ผมบอกสิ่งที่มันถูกต้องไปให้นะครับ แยกอย่างนี้นะครับผมแยกกัน ทีนี้ พอเราแยกได้ปุ๊บนี่เข้าใจหลักการคร่าวๆมาแล้วเนอะ เข้าใจหลักการคร่าวๆมาแล้วมีใครสงสัยไหม ยังไม่มีเนอะโอเคโอ้โหเป็นคนที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายมากเลย คือบางทีผมจะสอนภาพรวมๆไปนะครับเพราะว่ามันเจาะจงไม่รู้ว่าใครยังไม่รู้เรื่องอะไรเนอะ เอาแบบนี้เลยนี่ภาพคร่าวๆนะครับ แล้วก็เรามาแยกภาคมันมีคนสงสัยอยู่ว่า ปัญหาอะไรคือ MAB เนี่ยนะครับผมมันขับดอกเบส10 นิ้วได้ไหมเนี่ยมันขับไม่ได้นะครับเพราะอะไรครับ มันขับไม่พอเฉยๆครับคนอื่นอาจจะบอกว่าขับได้แต่ของเราเถ้าแก่ของผมบอกว่ามันขับไม่ได้นะเพราะว่า มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่านั้นเองแหละครับแต่จริงมันก็ขับได้ครับเหมือนที่เขาบอกแหละแต่มันขับได้ไม่สุดดอกคือกำลังพวกนี้พวกดอก10 นิ้วเนี่ยมันกินกำลังวัตต์เยอะ บางคนเอา AB ไปขับคำว่าไม่ได้มันคงไม่ใช่นะครับหมายถึงว่า มันกำลังมันน้อยอะครับ กำลังมันน้อย MAB ตัวนี้นะมาให้ดูเข้าไปใกล้ MAB 4 Channel เนี่ย ถ้ามันลักษณะ AB เนี่ยมันก็จะเป็นพวก ไอ้นี่เยอะๆหน่อยนะแป๊บเดียวสายผมหลุดแล้วยังไม่ทันขยับเลย ขั้วมันจะเยอะๆหน่อยอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็น class D หนึ่งขั้วมันโตๆวิธีสังเกตนะ มันจะเขียนมันจะเป็นพวก MAB สังเกตง่ายๆมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ4 Channel AB 4 Channel เนี่ยนะครับผม AB 2 Channel ก็ได้สมัยก่อนยังมี2 Channel อยู่นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็เป็น4 Channel หมดแล้วเมื่อยวางก่อนครับ นะครับ ทีนี้เป็น4 Channel หมดแล้วทำหน้าที่อะไรครับผม MAB 4 Channel ขยายเสียงกลางนะครับจำไว้นะครับ AB 4 Channel AB 2 Channel นะครับ Class D Class D 4 Channel นี่ก็ใช้ได้นะครับทำหน้าที่ เป็น Class D นะครับแต่เป็น Class D 4 Channel มันทำหน้าที่ขยายเสียงกลางครับ นี่เสียงกลางแหลมเห็นไหมครับกลางแหลม นะครับกลางแหลมนะครับ มันไม่ บางคนก็เอาไปพ่วงนะครับ กับ10 นิ้วนะครับ Channel 1 Channel 2 ใช้กลางแหลม Channel 3 Channel 4 นะครับที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้มันเป็นหลักการเอาไปต่อได้จริงนะ Channel 3 Channel 4 นะครับ เอาไปต่อ10 นิ้วนะครับสักพักแอมก็ร้อนไหม้ตัดนะครับสู้ไม่ไหวครับผมเท่านั้นเองเนาะ ไปไม่เป็นนะครับอันนั้นมันเลยเวลาผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาถามซื้อเนี่ยผมจะแนะนำให้แยกนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยให้เอาพวกนี้เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบอกว่า หมายถึงว่าถ้าเพื่อนๆบอกผมให้ดู นี่ ไอ้เจ้าคู่เนี้ยนะครับมันทำหน้าที่เหมือนกันนะครับ Class D 4 Channel 100.4 140.4 นะ มันก็คือ Class D ขับเสียงกลางประเภทหนึ่งนะครับผมแยกเหมือนกัน นะครับ แยกเหมือนกัน คนที่บอกเอาไปขับได้ AB เนี่ยมันก็ขับได้นะครับเพราะมันก็คือแอมเนี่ยมันขับได้ทุกดอกอยู่แล้วครับ บางตัวก็เป็น full range บางตัวก็เป็นเฉพาะทางอย่างแอม Class D เนี่ยมันเป็นแอมเฉพาะทางมันเน้นกำลังวัตต์ แต่มันจะตอบสนองพวกความถี่สูงๆไม่ค่อยได้ดีนะครับมันไม่ใช่บุคลิกของมันนะครับไม่ใช่ลักษณะของมัน มันจะตอบสนองได้ดีในลักษณะของเสียงเบสต่ำนะครับพวก10นิ้วพวกนั้นเขาจึงได้เป็นกลุ่ม Class D ตรงนั้นกับชุด10นิ้วตรงนั้นไงครับ แต่ส่วนเสียงกลางพวกนี้ เมื่อไรที่เรามีจำนวนเยอะๆขึ้นมานะครับไม่ไหวครับผม AB ตัวเดียวมันไม่ไหวครับ เขาเลยมาใช้ Class D 4 Channel ตัวใหญ่ๆนี่เองสำหรับคนที่ถามผมมาว่าพวกขับ8ดอก16ดอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันเยอะใช่ไหมครับ แอม AB มันขับไม่ไหวครับเราเลยต้องใช้ Class D เพราะ Class D มันสร้างขึ้นมาเพื่อมาแก้ปัญหานี้อย่างเดียวครับ ก็คือจำนวนดอก เยอะมากนะครับกินกำลังวัตต์สูงไม่สามารถขับได้ไหวนะครับก็เลยใช้ Class D นั่นเองนะครับ นี่นะครับผม Class D 4 Channel ดังนั้นผมก็เลยมาตอบโจทย์เพื่อนๆว่า โอเคครับ Class D กับ AB มันต่างกันตรงไหน นี่นะครับผม Class D 4 Channel กับ AB มันต่างไหม Class D 4 Channel นะครับหลังๆมาเขาก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาแล้วพยายามที่จะให้เป็น full range หมายถึงว่าให้มันตอบสนองได้ทุกย่านความถี่นะครับเสียงแหลมเสียงกลางเสียงเบสเอาไปต่อได้นะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นเป็นแบบพวก option รวมๆก็ใช้ Class D 4 Channel ที่กำลังวัตต์มันเยอะนิดนึงเนาะ แล้วก็ใช้พวกเหล็กปั๊มเอาก็สามารถทำได้ก็ไปดูในคลิปเก่าๆผมก็มีอยู่ที่ผมต่อไว้ให้ดูเดี๋ยวต่อไปก็จะทำขึ้นมาให้เรื่อยๆแหละ อาจจะทำซ้ำขึ้นมาอีกในกรณีที่เพื่อนถามมาก็จะทำเป็นคอนเทนต์ไว้ให้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิด ใครบอกว่าแยกหลักๆเลยผมจะแนะนำเพื่อนๆให้แยกเพราะถ้าแยกแล้วมันจะจบคือเพื่อนจะได้เบสที่มันอิ่มๆพอดี หมายถึงว่าเหมือนเราใช้คนถูกหน้าที่คนตัวใหญ่ก็ไปทำงานหนักคนตัวเล็กเน้นคุณภาพพวกผู้บริหารก็ทำงานเบาๆปล่อยเสียงเพราะๆไปอะไรเงี้ย เนอะย่านความถี่นี้แต่ส่วนใหญ่ บ้านเราก็รวมมิตรนะครับผม นะครับส่วน Class D ก็ไม่มีอะไรอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าเจาะให้ทีอันนี้ให้ดูคร่าวๆกว่าอันนู้นก็คาปานะครับ ทีหนึ่ง มีใครสงสัยอะไรไหม ยังมีไหมผมดูคอมเมนต์ก่อนนะ น่าจะดูกันเพลินนะครับเงียบเลย12คน <laughs> เอ๊ยยังอยู่ไหมเนี่ยขอหัวเราะหน่อยนิดได้ไหมเนี่ยยังอยู่ไหม 12 คนที่กินข้าวกันอยู่ว่ามีคนหัวเราะมายัง ถ้ามีคนหัวเราะมาแล้วแสดงว่ายังไม่หลับนะครับโอ้ยังอยู่ทักทายกันอยู่นะครับ พอไปได้ไหมมีใครงงๆไหม คือทำไมต้องบอกเบื้องต้นก่อนเพราะว่าเราจะได้เข้าใจประเด็นมันก่อนเพราะว่าบางคน ใจร้อนเนอะ อยากรู้เลย นะครับแต่ว่าผมจะบอกไอ้ที่ที่มันทำให้ถูกๆให้ วิธีที่ถูกต้องนะครับ สายเข้า โทษทีนะครับผมไลฟ์ไปด้วยเดี๋ยวก็จะมีคนโทรทั้งวันอย่างเงี้ยแหละครับ สนุกสนานไปอ่ะโอเค
โปรดติดตามตอนต่อไปครับ